ไม่วิ่งหรอก
โหน้ำไม่ลึกจังห้าเลย
กะว่าอยู่ดี
โอ้นั่นน็อกข่าวตวงเลยนะ นะเห็นไหมข่าวๆเนี่ย น็อกเลยตัวนั้นนะ นี่ไม่ใส่โอ้ใส่นี่ก็ยังเห็นอยู่
โอ้ลำบากแท้ๆเลยวะตามเอ้ย
โอ้ต้
ไหนก็จับมาดิ
นในนั้นดูมะขามเทศอะ เนี่ยกว่าจะได้ปลาดูดิ ถ่ายจนกล้องโกโปรแบตหมดแล้วยังไม่ ได้ยิงไปถี อันนู้นก็ลงน้ำเพิ่งขึ้น โห น้ำไม่เท่าไหร่น้ำด้วยดิ เออดิ้นอยู่น่ะ น้ำไม่ลึกอ่ะ เออเขาได้คนละสองตัวแล้วผมไก่ตั้มยังไม่ได้เลย อ้าว เนี่ยง่ายท้อง โอ้สองตัวที่ช่วยเลยดู
ร้อยเลย
ตัวแรกเข้าหัวตายห้าเลย
<laughs> ตายเลยตะเลย
ปลาทูครับคลิปปลาทู ทีเดียวสองแต้ม
เดี๋ยวดูใกล้
เครื่องมางี้เลยดิ
ๆ
เครื่องมานี่เลย ดึงของเข้าปางเข้าลุดขัดไปอีก ต้องตัวโลกว่าตาม นี่ นี่มือปืนน้องบิน
ยอดครับ
ในถุงเล็กตัว
ตัวนึง
โอ้
ตามแต้ม
สามแต้ม โอเคเนี่ยปลาเข้าครับ มือปืนมือปืนส่วนผมยังไม่ได้ยิงเลย นั่งนู้ บนสามขาด นั่งไป2 ชั่วโมงแล้วร้อนไม่ไหว แบตกล้องโกโปรหมดแล้วอ่ะ นี่น้องตั้มอยู่บนต้นไม้
โลน้ำเข้าเลยแหละ
โอเคถ้าชอบคลิปก็อย่าลืมกด Subscribe ให้พวกเรากันด้วยนะครับ โอเคครับนี่ก็สรุป วันนี้ทริปวันนี้เหี้ยวครับ ไม่ได้ตัวเลย ยิงเป้าเล่นกันแล้วอะไรเล่นกันแล้ว กลับบ้านดีกว่า ยังไงก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วก็ฝากเพจ ขายอุปกรณ์ยิงปลานะครับจะมียาง มีลูกดอก มีสาย PE นะครับ ถ้าสนใจก็ ทัก Facebook ได้ครับ Facebook ชื่อสั่งหวานกองซับนะครับแล้วก็ถ้าเป็นเบอร์โทรก็ 0988156960 นะครับหรือว่าจะกดลิงก์ไอ้เพจ ใต้คลิปวิดีโอนี้ก็ได้นะครับ โอเคครับขอบคุณครับ